นี่คือวิธีการรักษาหมาขาหัก หรือว่ารถเหยียบรถทับนะครับ ก็คือดูแลสุขภาพของหมาแข็งแรงกันแล้วกัน หมาตัวนี้เล็กนะครับ อาจจะเป็นเด็กที่ไปดูแลมัน หรือก็ไปเล่นกับมันนะฮะ ทำให้ขามันหัก หรือขามันนะฮะ ผมใช้วิธีดามนะครับ มันจะเดินไม่ได้นะฮะ ผมก็สงสารมัน ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะฮะ ผมก็เป็นคนรักสัตว์คนหนึ่งนะครับ ในฐานะผมที่ว่านะครับ ผมเป็นคนรักสัตว์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ดูและอยากให้สงสารมันนะครับ เพราะว่าหมามันเป็นไหนมันก็กัดออก จะกัดออกทำไมอ่ะ ไปดูนะครับ มันจะกัดออกแล้วกัดทิ้ง กัดออกทำไม อ่ะ ดูแลขั้นตอนการรักษานะครับ หมูจะดาม ใช้วัตถุโบราณ เป็นใบตะไคร้ หัวข่าหรืออะไรพันเลย พันขามัน ถ้ามีผ้าเทปเป็นขันชะนกนะฮะ เพื่อดูแลสุขขามัน แล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ตามภาษาของมันนะครับ ก็รู้แล้วกันนะครับ